วัดหน้าสตนมีนกยูงด้วยครับ สวยมากๆเลยนี่ตัวผู้ รู้สึกมีตัวเมียด้วยนะ ตัวเมียอยู่ที่รู้สึกปล่อยให้เดินเล่นได้ไม่ซนแต่ตัวผู้ก็ซน อยู่กับไก่กับกระต่ายแถวนี้แหละ บรรยากาศดีนี่ไงนี่ไงตัวเมีย สวยจังเลย อยู่ข้างอุโบสถเลย เนี่ยอยู่กับกุ๊กไก่เพียบเลยครับ บรรยากาศสวยๆครับมาฝาก วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช กุ๊ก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  กุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่ สาธุสาธุพ่อท่านครับ